ใหม่วันนี้ไม่เลิกมันละ ล่อมาให้ตายไปทั้งวันถ้าหากว่าไม่มีใครมารบกวนว่างแขกไม่ได้แต่ว่าดะเวลามีแขกมาท่านก็จับ อริยสัจในทุกขอริยสัจมั่งอสุภสัญญามั่งท่านก็จับอนิจจังทุกขังอนัตตาว่ากันเรื่อยไปไม่ให้มันติด ท่านก็เล่าให้ฟังต่อไปว่านี่บันทึกของท่านนะไม่ใช่นางเล่า ท่านบอกว่าจับอภิญญาพระสมาบัติต่อไป แป๊บเดียวอารมณ์ใจเป็นสุขดิ่งถึงจุดจบ ก็ได้พบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าถ้าขยัน และสนใจอย่างนี้ภายในพรรษานี้จะได้ เป็นผู้ไม่เสื่อมลงหมายถึงว่าจะมี จะได้อริยผล จะไม่ดี ท่านบอกว่านี่ถ้าขยันอย่างนี้นะ ภายในพรรษานี้จะเป็นผู้จะไม่มีทางเสื่อมลงคำว่าไม่เสื่อมลงนี่ต้องหมายความว่าตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป ท่านบันทึกว่ามันน่าแปลกใจที่เรายิ่งจะหนี ให้มันไกลไอ้เจ้าสาวๆมันก็มากันมากเข้าทุกที ท่านบันทึกบอกโอ้นี่มันมันชอบรักเรานี่แปลกจริงๆฮะท่านเขียนไว้อย่างนั้นนะ นี่เราอายุสี่สิบเจ็ดปีแก่จะตายโหงแล้วนี่ ยังไงเนี่ยไอ้เจ้าเด็กๆสาวๆอายุสิบเจ็ด สิบแปด ยี่สิบเศษ นั่นมาปองรักคนแก่นี่มันจะหวังอะไรของมันนะมันแปลกจริงๆคนละยำหนุ่มๆทุ่มเทไปไม่รักดันมารักคนแก่แต่ความจริงไอ้การรักแบบนี้เขาไม่รักจริงนะกิเลสมันกิเลสมันสอนมา ถ้าหากว่าท่านหลายปฏิบัติแล้วก็ถ้าเข้าในเขตนี้จำไม่ได้นะ ว่าคนที่มาแสดงความรักมาขออยากจะรักอยากจะแต่งงานด้วยนะอย่าไปเชื่อ คือนั่นมันเป็นอารมณ์ของกิเลสที่มันเข้ามาผูกพัน หมายความว่ามันเสี่ยมสอนคนนั้นใจเขาไม่มาด้วยความจริงใจกิเลสมันดันมาชั่วคราว ท่านบันทึกว่าไอ้เจ้าเด็กนี่มีความรู้ม หกบ้างอาชีวะสั้นสูงมั่งได้ปริญญามั่ง มันน่าจะหาหนุ่มๆเป็นผัวนั่นดันเสือกมารักพระแก่จะมีหวังนี่หนู ไม่มีทาง เองมันเป็นกิเลสมานี่หนูเอ้ย เองอดเถอะฉันขอลาแล้วคือชื่อว่าความเกิดไม่พึงปรารถนา ทำไมฉันจึงจะต้องการไปแต่งงานกับเธออีก แต่งหรือไม่แต่งบรรดาท่านทั้งหลายดูเวลามันหมดเสร็จแล้วยังก็ไม่ต้องแต่งกันที่ ท่านไม่แต่งกันแน่เป็นอันว่าบรรดาท่านนั้นหลายได้สดับเรื่องนี้แล้วก็ถือว่าฟังไว้เป็นเนติคือเป็นแบบแผนเท่านั้น ส่วนการปฏิบัติของทุกท่านให้เป็นไปตามอัธยาศัยที่ท่านคล่องแล้ว ท่านพอใจอย่างไรปฏิบัติอย่างนั้นอรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน เวลามองไปเหลืออีกครึ่งนาทีต่อจากนี้ไปขอท่านทั้งหลาย จงตั้งใจรวบรวมกำลังใจถ้าท่านเป็นผู้ใหม่ก็ใช้อานาปานุสติกรรมฐานคือกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออก เวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทธเวลาให้ใจออกนึกว่าโธขณะใดที่อารมณ์จิตยังมีความเข้าคิดอยู่อย่างนี้ก็ชื่อว่าท่านเป็นผู้มีสมาธิหรือมีฌาน สำหรับท่านหลายที่มีอาการคล่องแล้วจากนั้นค่อยปฏิบัติตามอัธยาศัยในอิริยาบถสี่ จะนั่งก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได้ตามอัธยาศัยจนกว่าท่านจะเห็นว่าเวลานั้นสมควรสำหรับท่านสวัสดี